สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเติมเงิน เอ็กซ์ เจ็ด Pass กันนะครับ ที่ผมซื้อเนี่ยก็เป็น สามสิบ วันเนาะราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ก็อันนี้ครับก็จะได้ หนึ่ง เดือนนะ ที่ผมซื้อมาก็คือจะมีคูปองตรงนี้ด้วยนะ ห้า รู้สึกจะ ห้าพัน หยวนเนาะที่ได้ฟรีมานะครับ แล้วมันก็ให้ใช้ก่อนวันที่ แปด คือวันอาทิตย์นะครับ ก่อนนะ แต่เราจะใช้ก่อนนะครับ เราจะได้สิทธิ์อันนี้ด้วย นี่ครับ เราจะได้สิทธิ์ทุกวันเนี่ยหกอย่างนะ เพราะฉะนั้นผมต้องรีบใช้นะ แล้วก็ใช้สิทธิ์หกอย่างนี้นะ ได้เต็มที่นะ ตอนนี้ในเกมเรานะครับ ก่อนที่จะจบไปเนี่ยนะครับ เรามีเพชรอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ ผมเติมไป สองร้อย เพชรแล้วนะ เออ เติมไป สามร้อย นะ สามร้อย ทับทิม ผมพูดผิด สามร้อย ทับทิมไปนะ ผมจะเติมให้หมดนะครับ เพื่อที่จะมีส่วนลดราคานะ แล้วผมก็จะซื้ออีกนะ อ่ะ ผมซื้อไปอีกนะ ว่า ห้าสิบ หยวนเนาะนะครับ หรือราคาไทยเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเนี่ย จะได้ทับทิมกี่อันนะ อ่า นะครับ แล้วเราก็จะได้ส่วนลดอีกหกนะ อ่า อีกหกหยวนทุกๆวันนะ เป็นเวลา สามสิบ วันนะ คุ้มไหม เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะ ถ้าเราเล่นระยะยาวนะ ผมคิดว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับการเติมอันนี้นะ อ่า เราไปที่ยืนยันการชำระเงินนะครับ อ่า เราก็ได้มาอีกนะครับ เป็น เอ่อ ห้าร้อย แล้วนะ แล้วก็เราก็เติมอีกครับ ในส่วนตรงนี้นะ เติมจนกว่าในส่วนตรงนี้จะหมดอ่ะ มาดูซิว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ เราได้ฟรีนะ นี่ครับ <laughs> คือในเกมนี้ เจ็ดร้อยละ คือในเกมนี้เนี่ยนะครับ บอกได้เลยนะว่าราคาของทับทิมถูกมากๆนะฮะ ถ้าหากว่าซื้อในดาบ ดาบเก่าเนาะ ดาบพิฆาตอสูรเดิมนะ นะครับ หนึ่งร้อยทับทิมเนี่ยราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาทเนาะ แต่ถ้ามาในเกมนี้ก็ประมาณ สามสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะ ลดไปเยอะมากๆครับ อ่ะ เรามาดูนะ ตอนนี้ได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด ล้านแล้วนะ เอ้ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ จ้ะ เกือบร้อยเก้าสิบเจ็ด ทับทิมเนาะ เออ เป็นล้านเลยนะ เอาแค่ร้อยพอ หลักร้อยพอนะ อ่า นะครับ ชำระเงินสำเร็จ อันนี้คือยังได้มาแล้วนะ คือ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ทับทิมนะ อ่า นะฮะ อันนี้ เจ็ดร้อย ทับทิมไปแล้วนะ ก็ได้มา แปดร้อย ทับทิมนะ อ่ะ อันนี้นะครับ จะเห็นว่า เออ มันส่วนลดมันหมดแล้วนะครับ เห็นไหม เอ็กซ์ เจ็ด Plus มันได้ สี่ สี่สิบเก้า หยวนเนาะ เราต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเนี่ย เก้า บาทนะ จริงๆเราต้องจ่าย สามสิบสาม บาทเนาะ อันนี้มันมีส่วนลดแล้ว ราคามันก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าสิบ หยวนนะ เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อไปครับ เนี่ยเราได้สิทธิ์นั้นนะ อ่า ก็ถูกลงนะ เออ นะ โอ๊ย ต้องเติมอีกเหรอ ไม่เติมละ ไม่เข้าละ เออ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงนะครับ เออไม่พอนะ ก็ในตรงนี้เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งนะในส่วนของหยวนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเติมกันมานะ <laughs> นะครับ ก็ได้จริงๆได้ได้หนึ่งพันกว่าแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจอดำอีกนะ ถ้าเข้าไปนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จอดำหรือเปล่านะ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็คุ้มนะ ผมว่าคุ้มเลยนะครับ เราสามารถที่จะเติมเงินเนี่ยไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือส่วนลดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูซิว่าเราอ่ะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกกี่บาทเนาะ อันนี้คือเราจ่ายเงินเพิ่มเศษๆนะ อีกเก้าบาทเท่านั้นนะ เราก็ได้อีก เอ่อ อีก อีกเป็น อีกเก้าร้อยอ่ะ อีกเก้าร้อยทับทิมนะฮะ นี่นะฮะ คือเติมมาปุ๊บมันก็มีสิทธิ์นะ อีกสามสิบ อีกยี่สิบเก้าวันนะครับ เนี่ย นะครับ เยอะไหม เยอะนะ <laughs> ก็คือสามารถที่จะซื้ออย่างเงี้ย ก็วันละ ถ้าสมมติว่าซื้ออย่างเงี้ย คือแบบเราสามารถเก็บไว้เอาตัวที่เราต้องการได้นะ แต่ตอนนี้ผมต้องการทำมุซันนะ ให้ได้สิบสามดาวนะ ก็อาจจะปั่นเยอะหน่อยนะครับ ในสัปดาห์นี้ แต่ว่าก็เห็นนะ ในการเติมเห็นไหม เราเติมแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะ เดี๋ยวไปเติมตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆนะ ถ้าหากว่าใครอยากลองเติมเนี่ยไปลองเติมดูนะ คุ้มมากๆนะ คุ้มจริงๆนะ ถ้าหากเกมเก่าเกมเก่าเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย ได้เพียงแค่ เอ่อ หนึ่งร้อยทับทิมเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้ามาในเกมนี้เนี่ยเห็นไหม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเนี่ย ได้มาเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าร้อยทับทิมก่อนเลย เก้าร้อยทับทิมเน้นๆเลยนะครับ ยังไม่รวมทุกๆวันที่เราจะได้ฟรีเนาะ เออ ได้ฟรี ได้ฟรี ได้ฟรีนะ แล้วก็ได้เติมอีกหกบาท หกบาท หกบาท ผมคิดว่าถ้าเล่นเนี่ยนะ ผมว่าคุ้มนะ เล่นแบบชิลๆเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะเล่นตัวละครที่เพื่อนๆได้ชอบกันได้อย่างจุใจเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มาบอกกันนะว่าการเติมเกมเนี่ยนะครับ การเติม เอ็กซ์ เจ็ด Plus เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะฮะ ตรงนี้นะ อ่า นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงนะ ถ้าหากว่ามันไม่ ไม่จอดำนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนได้ดูนิดนึงนะครับ สำหรับในการเติมนะ ผมเข้ามาในนี้ปุ๊บนิดนึง แล้วก็เวลาที่เราเติมนะครับ เราสามารถเติมเงินได้ในส่วนของเกม เอ็กซ์ เจ็ด นะ เอ็กซ์ เจ็ด เกมเนาะ เราไปที่ยอดคงเหลือครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกจำนวนเงินที่เราจะใช้ได้นะ ว่าเราต้องการที่จะเติมกี่อย่างเนาะ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินเองได้นะครับ ตรงนี้ อ่า อย่างเช่นผมจะเติมเงิน สิบ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาดูซิว่า เออเป็นยังไงนะนี่นะครับ มันก็จะมีราคาบอกนะครับ นี่นะฮะ สมมุติ สิบ อย่างเนี่ย ราคามันก็ อ้าว นิ่งไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ก็ลองไปเติมตรงนี้ได้นี่ สิบ อย่างมันก็ประมาณหนึ่ง สี่สิบแปด บาทเนาะ สี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะ แล้วเราก็ไปเติมกันให้ ให้ ให้ใส่ไว้เนาะนะครับ เราก็ใช้ในเกมได้โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาไปเข้าแอปนะ True Money อะไรพวกนี้นะ แล้วก็เก็บเงินตรงนี้ไปตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ